นะฮะ
จากซีรีส์เรื่อง Full House
อ่า
อะไรนะวุ่นนักรักเต็มบ้านเออใช่
นี่ไงนี่ไงผู้ดังเต็มบ้าน
ดิฉันเป็นแฟนตัวจริงของไมค์และตอนนี้ดิฉันเป็นแฟนคลับคุณไมค์เลยขอบอก
คือ
อืม
ผมผมบอกนะบางทีเนี่ยหนังที่เรียกว่าเอามาทำใหม่ในสไตล์แบบรีเมคอะไรก็แล้วแต่นะฮะในการซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ยส่วนใหญ่ตาย
ค่ะ
Coffee Prince เป็นไง
จริง
เพื่อนเป็นไงไม่ค่อยดัง
<laughs> ก็นิ่งก็นิ่งนิดนึง
เล่นดีทุกอย่างดีแต่ไม่ค่อยดัง
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือค่อนข้างที่จะเกรงเหมือนกันนะสำหรับคุณอนันดาเอเวอริงแฮมที่มีการเป็นผู้จัดครั้งแรกแล้วก็ไปซื้อนะลิขสิทธิ์จาก Full House ของประเทศเกาหลีมาทำใหม่
อืม
ซึ่งความรู้สึกของดิฉันแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย Full House แบบเอามาทำแบบเฮ้ยเอาพูดกันภาษาวัยรุ่นนะเสี่ยวอ่ะ
อ่ามันจะถึงเหรอจะได้เหรอ
เออเสี่ยวแบบเออมันจะแบบเฮ้ยมันจะถึงมันจะดูอินเตอร์หรอมันจะดูได้หรออะไรอย่างเงี้ย
เลนเขาไม่ดีนะเรนน่ะ อืม
แต่ด้วยความที่ทีมงานของเขามีคุณเชียร์พัฒนาอะไรต่างๆเนี่ยมีการแปล co-produce อะไรต่างจากเกาหลีมาช่วยกันดูควบคุมการผลิต ปรากฏออกมาดีมาก
เหรอถึงขนาดไหนดีมากถึงขนาดไหน
ดีมากคือยอดเอ่อยอดดูเรตติ้งต่างๆที่ฉันไม่ทราบ แต่ว่ายอดวิวเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้พลาดการติดตามเขาต้องไปดูย้อนหลังใน
อืม
YouTube ใช่ไหม
อืม
เฉพาะเว็บที่เป็นของ Official เนี่ยนะคะล้านกว่า
อือหือ
ยังไม่รวมของคนอื่นที่เอามาลงนะ
อ๋อ
ถ้ารวมในประมาณสัก สามสี่ ล้านอ่ะ
งั้นแสดงว่านี่คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะของ Full House
ก็ ดิฉันอ่านคอมเมนต์ดิฉันดูดูแล้วดิฉันชอบอ่านคอมเมนต์
อืม
คอมเมนต์ก็จะประมาณสี่ร้อยกว่าดิฉันอ่านหมดเลย
อืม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 
เขาจะบอกว่าเฮ้ยไมค์พัฒนาการดีขึ้นบ้าง บอกว่าเนี่ยเป็น Full House ที่เป็น best of Full House
อืม
แล้วบางคนบอกว่าดีกว่าของเกาหลีซะอีก
เอาละนอกจากฝีไม้ลายมือในการแสดงจะดีขึ้นแล้วนะครับ เอ็ม วี ที่คุณได้ดูอยู่นี่นะครับก็ล่าสุดนี่นะฮะเขากำลังจะมีการโปรโมทอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตของเขา
เฮ้
นี่
ย
หนังกำลังมาคนมันต้องปล่อยช่วงกำลังดังนี่แหละฮะเห็นว่าแฟนๆเกาหลีเกาหลีนี่ก็เริ่มติดคุณไม้แล้วนะนะฮะในโซนเอเชียก็ชื่นชอบมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ก็เลยออกอัลบั้มเดี่ยวขึ้นมาเนี่ยฮะแล้วก็โปรโมทนะครับไม่ได้โปรโมทธรรมดาด้วยนะครับเห็นเขาเชียร์กันแฟนคลับของไม้นี่นะฮะไม้ดิแองเจโลเชียร์ให้เป็นคู่จิ้นกับออมสุชา
ค่ะ ตอนนี้ฉันนึกว่าเขาเป็นแฟนกันเถอะ
ดูอินขนาดนั้นเลยเหรอ
จิ้นมากแล้วเล่นกันแบบอืมปากจุบปากโอ๊ยคุณพระ
เห็นไหม แล้วคุณดูดิเปิดตัวนี่อลังการคนไปรอคุณไม้ดิแองเจโลเต็มไปหมดเลยนะ
นี่เขาไปจีนนี่แฟนคลับรอเต็มสนามบินนะจ๊ะตอนเนี้ย
เหรอจีนดังมากเลยนะ
อ่า ใช่
นี่เห็นนะนี่เห็นนะนี่เห็นนะโอ้โหนี่เปิดตัวอัลบั้มเลยนะ
ใช่อ่ะเราไปถามคุณไมค์สักนิดหนึ่งนะคะ เรื่องราวของอัลบั้มเพลงที่เขาแบบว่าเหมือนกับว่ามีข่าวว่าทำเองด้วย
โอ้โห
อ๋ออัลบั้มใหม่ที่กำลังจะแบบเป็นอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็มางานเปิดตัวแถลงข่าว photobook และมินิอัลบั้มครับผมก็เป็นมินิอัลบั้มของไมค์ซึ่งก็ เชื่อมโยงกับ Full House ด้วย ก็สนุกมากครับวันนี้ก็โชว์จัดเต็มมากคือจริงๆด้วยการที่ไมค์ถ่ายละครอยู่ตอนนี้เนี่ยไมค์ถ่ายอยู่สองเรื่องแล้วก็เจ็ดวันเลยก็คือไม่ค่อยมีเวลาที่ซ้อมเท่าไหร่ก็แบ่งไปแบบตอนดึกๆไปซ้อมสองชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็มาโชว์ความพิเศษคือโปรเจกต์นี้ไมค์คุมทั้งหมดครับผมก็เป็นเพลงดนตรีเอ็ม วี กำกับดูแพวก budget ดูแล คือบริหารทุกอย่างแล้วก็ photobook นี่ไมค์ก็เป็นคนคิดคอนเซ็ปต์พวกขาวดำหรือว่ารูปต่างๆไมค์ก็เป็นคนไปนั่งเลือกเองแล้วก็พวกกราฟิกด้วยครับผมก็ยากนะครับคือมันก็ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับแต่มันก็ดีเพราะมันทำให้เราเข้าใจคนเบื้องหลังมากขึ้น
จากอัลบั้มนี้พี่ชายเรามีส่วนช่วยไงบ้าง
เอาเป็นว่า ช่วยให้กำลังใจก็ช่วยให้กำลังใจครับผมน่าแปลกนะครับที่ ก่อนขึ้นเวทีเมื่อกี้ไมค์ก็รู้สึกเหมือนกันกับครั้งแรกที่ขึ้นเวทีเพราะว่า ห่างหายจากเวทีไปนานจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าแบบเราไม่ได้เต้นนานเลยคืออันนี้น่าจะเป็นอิทธิพลของ Full House ไทยนะครับผมซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือมันมันมันกระแสแรงมากของ Full House นะครับคือนี่วันนี้มีแฟนคลับจีนมีแบบเมื่อกี้เหมือนเห็นเกาหลีคนนึงหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ คนมาเยอะมากๆเลยครับซึ่งซึ่งไมค์รู้สึกดีใจที่แบบและคือไมค์ก็แบบรู้สึกแบบเต็มที่กับโชว์นี้มากมีมีทางบริษัทจีนติดต่อมาบ้างครับผมฮะ
ยังไงเราสนใจไหมหรือยังไง
ก็น่าสนใจครับผมแต่ว่าผมผมก็ให้บริษัทของผมดูเรื่องพวกนี้อยู่อะไรเงี้ยฮะไม่ได้คาดหวังครับผมคือจริงๆผมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากครับผมแล้วก็ ไม่ไม่คาดหวังอะไรเลยอย่างนี้ดีกว่าแม้กระทั่งตอนนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ ผมมีความสุขกับปัจจุบันในตอนนี้ที่มันเป็นอยู่ที่ที่คนให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ก็พอเขาสนใจไหมเขาก็ไปคุยแบบเรื่องราวต่างๆแล้วรู้เป็นก๊อปไหมนู่นนี่อะไรเงี้ยก็เหมือนกับได้พ่วงมาด้วยกันก็แบบดีใจดีใจครับผมแล้วไมค์ก็จะชอบโพสต์แบบรูปก๊อปไปด้วยอะไรเงี้ยก็จะแบบแท็กไปแท็กไป follow follow คนนี้นะอะไรเงี้ยในอนาคตมีแน่นอนครับอันนี้พูดได้เลยว่ามีแน่นอนแต่ว่าเป็นเรื่องของเวลามากกว่าถ้าพร้อมก็คือเวลานั้นอะไรเงี้ยก็จริงๆแฟนคลับก็ชอบครับผมจริงๆเมื่อกี้ตอนออมขึ้นเวทีผมยังตกใจ
ค่ะ
ก็ว่าก็ว่าเขากรี๊ดอะไรกันผมก็หันไปแล้วว่าอ้าวออมไหนบอกไม่มาเพราะว่า ออมพิมพ์มาบอกว่าไม่มาแล้วนะมาไม่ได้อะไรเงี้ยโชคดีนะอะไรเงี้ยคือแบบป่วยอะไรเงี้ยฮะ
ก็เป็นเซอร์ไพรส์
ผมก็เลยแบบคือผมก็เป็นคนเชื่อคนง่ายแล้วก็แบบอ๋อเหรออ๋อเสียดายจังเลยอะไรเงี้ยแล้วอยู่เขาเดินขึ้นมาผมก็แบบ มอง ครูบอสกับออมแบบแกล้งกันตอนนี้เป็นเรื่องของในอนาคตแล้วกันครับคือตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันไมค์กับออมเป็นเพื่อนกันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับที่ที่ถ้ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะครับผมแต่ว่า ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดไม่ให้เหมือนแบบว่ามีการเข้าใจผิดกันด้วยด้วยผอมมากตอนช่วงนี้คือไมค์ไม่ได้เล่นฟิตเนสมาประมาณ สี่ห้าถึงหกเดือนได้มั้งประมาณครึ่งปี
แต่ไม่ติดต่อเข้ามาเยอะ
นี่ ไม่ก็ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามาเหมือนกันครับผมแต่ว่า รอก่อนแล้วกันผมแบบขอฟิตก่อนแล้วผอมมากเลยฟิตหุ่นก่อนครับแล้วเดี๋ยวบึกแล้วเดี๋ยวมาบอกเพราะว่าเรื่องหน้าต้องเล่นหนังบู๊ละครบู๊